อย่าเสียกำลังใจ อย่าหยุดทำในสิ่งที่ชอบ อย่าปล่อยให้ใครมาบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอก หรือคุณทำไม่ได้หรอก ให้ถามตัวเราเองก่อนเสมอว่า คนที่พูดประโยคเหล่านี้มีอำนาจอะไร เข้าใจอะไร มีประสบการณ์อะไร หรือมีสิทธิ์อะไร ถึงพูดว่าเป็นไปไม่ได้ออกมาแบบนั้นกับคุณ การตัดสินอยู่ที่คนพูดเข้าใจเท่านั้นหรือยังไง ว่าอะไรเป็นไปได้ อะไรเป็นไปไม่ได้ ทุกสิ่งบนโลกนี้ล้วนสร้างขึ้นมาด้วยฝีมือของคนที่ลงมือทำทั้งนั้น คนเหล่านั้นล้วนลงมือทำโดยไม่ฟังน้ำลายของใคร ดังนั้นแล้วเราจงเป็นคนเลือกที่จะลงมือทำเสมอ เราต้องเข้าใจว่าดีขึ้นต่อเนื่อง นิสัยจะค่อยๆเปลี่ยนไปตามการกระทำ ไม่ใช่ดีที่สุด นิสัยถึงจะเปลี่ยน จงรักษาคำว่าดีขึ้นเสมอ แม้ว่าจะดีขึ้นเพียงเล็กน้อย เพราะคำว่าดีที่สุดอาจไม่มีอยู่จริง เมื่อเวลาผ่านไป คำว่าดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเท่านั้น คือคุณค่าที่แท้จริงที่จะค่อยๆแสดงออกมา